Good morning everyone in Thailand. Good morning ครับ โอเคครับ วันนี้นะฮะ ทางเพจเทรดโกนะครับ วันที่ สิบหก นะฮะ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันที่ สิบหก วันหวยออกนะฮะ ไม่ได้บอกเลขหวยนะครับ วันนี้นะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ในการถูกลอตเตอรี่นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์ทองคำให้เลยนะฮะ ผมขอไวๆเลยนะครับ วันนี้เร่งรีบครับผม อ่าครับผมตี trend line ให้นะครับสำหรับ trend line นะฮะ ก็แนวต้านครับผมนะครับ จะเห็นสังเกตว่านะครับทองคำวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ หรือ triangle นะครับ ซึ่งรอระเบิดนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหลุดลงข้างล่างนะฮะ ก็จะเป็นต้อง follow sell แล้วนะครับ ถ้าหลุดลงตรงนี้นะครับ ถ้าเขาลงทะลุ trend line ตรงนี้แล้วก็ลงไปนะฮะ ลงแรงเลยนะครับ ผมบอกให้ก่อนเลยนะครับ ถ้า sideway แบบนี้นะฮะ ขึ้นก็ขึ้นแรงนะครับ ตอนนี้เขายังไม่เบรกนะครับ เมื่อวานดูเหมือนจะเบรกนะฮะ แต่ว่าก็ยังโดนทุบลงมานะฮะ แสดงว่าแรงขายยังมีอยู่นะครับ ยังไปไม่จริงนะฮะ ยังไปไม่จริงนะครับ โอเคครับผมมาวิเคราะห์ที่ระดับ เอช โฟร์ ให้เลยนะฮะ ว่าเป็นยังไงครับ นี่ฮะสำหรับ เอช โฟร์ นะครับ ก็ยังเป็น sideway นะฮะ sideway นะครับ sideway ในกรอบสามเหลี่ยม แล้วก็จะเห็นว่ายังไงครับ ของเรื่อง Dow Theory นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับ Dow Theory นะครับ ก็ยังบอกว่านะฮะ ถ้าเขาจะขึ้นจริงนะครับ ต้องทะลุนะครับ เมื่อวานนะครับ ทะลุไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็ทุบลงมาครับ หรือทางศัพท์เรียกว่า false break นะครับ ซึ่งเป็นการเบรกหลอกนะฮะ ถ้าใครเข้า buy ตรงนี้แล้วโดนลากลงมาก็ สองพัน กว่าจุดนะฮะ ก็ยังคงไม่ stop loss นะครับ ก็ยังถือได้นะครับ ถ้าถือ buy นะฮะ แต่ถ้าเขาจะขึ้นจริงนะครับ เขาต้องไม่หลุด high นี้นะฮะหนึ่งเก้าหกหก หกห้าหกหกนะฮะ ประมาณนี้ครับ เขาจริงเขาต้องขึ้นไปเลยนะครับ เมื่อวานนะฮะ แต่เขาลงมาครับ แนวแนวต้านตรงนี้ครับ ก็เป็นแนวต้านสรุปว่าเขาทะลุลงมานะฮะ ก็แสดงว่าขาขึ้นเที่ยวนี้นะครับ ไม่ค่อยแข็งแกร่งแล้วนะฮะ ไม่ค่อยแข็งแกร่งนะครับ ถ้าแข็งแกร่งจริงนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะ ขึ้นไปนะครับทำ high สูงเลยนะฮะ แล้วก็ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้เราเข้า buy limit ขึ้นไปนะฮะ แต่ตอนนี้จะเห็นว่าขาขึ้นอ่อนแอนะครับ เพราะว่าทะลุลงมาด้วยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่ให้แนวโน้ม buy นะครับ เมื่อวานนึกว่าจะไปแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ไปนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆนะ นี่ครับแนวรับของเขาหนึ่งศูนย์เก้าหกอีกแนวหนึ่งนะฮะ ที่จะแบบนี้จริงนะครับ ถ้าลงจริงนะครับ ข่าววันพฤหัสนะฮะสำหรับเฟดนะครับ ถ้าเขาลงจริงนะครับ จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเขาหลุด sideway ตรงนี้นะครับ หลุดกรอบ หลุด trend line มาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้ให้นะครับ เป็นเทคนิคเลยนะฮะ ว่าจะเอายังไงกันนะครับ ทองคำตรงนี้ครับ หลุด trend line ช่องนี้ฮะ แล้วก็เขาจะ sideway นิดหนึ่งครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ ลงมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ลงอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ครับ ครับก็มาแล้วนะฮะ คือเมื่อเขาทะลุลงมานะครับจาก trend line ตรง mark สีแดงตรงนี้นะครับก็ ต้องรอให้เขา ลงมาหรือว่า ขึ้นทะลุขึ้นไปไม่ได้นะครับหรือว่าแท่งเทียน เอช โฟร์ ประมาณสัก สองสาม แท่งนะฮะเราดูนะครับว่า เขาจะทะลุขึ้นไปอยู่หรือไม่นะฮะถ้าเขา สองสาม แท่งแล้วเขายังอยู่ในกรอบ ในกรอบล่างตรง trend line สีฟ้าตรงนี้นะครับแสดงว่านะฮะ เขาเตรียมพร้อมที่จะลงนะครับถ้าเขาลงแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็จัดให้เขาเลยนะฮะ sell ครับผม แล้วลงแรงด้วยนะฮะเพื่อนครับ นี่ฮะ แถวนี้นะครับถ้าหลุดทะลุลงมา sell นะฮะ sell แล้วก็ต้อง profit run เลยนะฮะ let profit run นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเขาจะขึ้นนะครับ ก็ stop loss ตรงนี้นะฮะถ้าเข้าตรงนี้นะครับถ้าหลุดตรงมาตรงนี้ครับ stop loss มาบนนี้เลยนะฮะ เอาให้ สี่พัน เลยนะฮะผมให้ สี่พัน จุดนะฮะ เพื่อนๆ เอ็ม เอ็ม ด้วยนะฮะ สี่พัน จุดนะครับอย่างน้อยนะฮะ โอเคนะครับถ้าหลุดลงมานะฮะ สี่พัน นะฮะ ครับผมรอสักครู่ครับ สิบบาทครับผม ครับ แต่ถ้าเขาไม่ไม่ลงนะฮะ มีอีก scenario หนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่ลงนะฮะ เขาก็จะขึ้นนะครับ รอให้เขาทะลุตรง trend line ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขายืนได้ หมายถึงว่าต้องรอให้แท่งเทียนฟอร์มตัวประมาณ สามถึงสี่ แท่งนะครับ ของ เอช โฟร์ ก็ประมาณ สามถึงสี่ แท่ง ก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะฮะ ต้องให้เขายังยืนตัวอยู่บน หนึ่งเก้าหกหก ได้ให้ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่ายืนดูแล้วแล้วก็หลุดแท่งแดงเหมือนเมื่อคืนนะฮะ ไม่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 ได้ครับ อย่างนี้ต้องรอดูก่อนนะครับ ถ้ายืนได้ก็สัก สาม แท่งนะฮะ เอาแบบ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะครับ เอาแบบสักครึ่งวันนะครับ ถ้าเขายืนอยู่ตรงนี้ได้นะฮะ เขาก็จะไปต่อนะครับ ก็มีแค่นี้แหละฮะสำหรับตรงนี้ฮะ เขาก็จะไปต่อนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็จัดฝั่ง buy ให้เขานะครับ นี่ฮะ position buy นะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ stop loss ก็ สี่พัน จุดเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ครับ เทรดโกก็มาวิเคราะห์แบบรวดเร็วนะฮะ ตอนนี้เป็น sideway นะครับ อาร์ เอส ไอ ยี่สิบห้า แท่งก็ยังอยู่โซน ห้าสิบถึงสี่สิบห้า นะฮะตรงกลางนะฮะ ผมจะบอกให้ว่าการใช้ อาร์ เอส ไอ สำหรับ forex นะครับ ใช้ Overbought กับ Oversold ไม่ได้นะฮะ ผมบอกไว้เลยนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่ไม่เชื่อก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ มันไม่ใช่ zero sum game เหมือนหุ้นนะฮะ หุ้นนี้ยังรู้ว่าจำนวนผู้เล่นนะฮะ แต่ forex ทองคำไม่มีจำนวนผู้เล่นเลยครับ เราไม่ทราบว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าจะเอา overbought เอากับเล่น oversold นี่บางทีต้องใช้ในหุ้นนะฮะ เพราะว่าคนขายเยอะแล้วนะครับ เขาก็จะรู้กันนะครับว่าคนขายเยอะแล้วก็ต้อง ก็ต้องปล่อยนะครับ ก็ต้องสุดๆแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ อาร์ เอส ไอ นะฮะ จับเฉพาะ sideway อย่างเดียว เพื่อนๆลองดูนะครับ sideway อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ยี่สิบห้า แท่งก็คือเอาแท่งปิด ยี่สิบห้า แท่งของ เอช โฟร์ นะครับมาคำนวณดูก็อยู่ที่ ห้าสิบ นะฮะ ห้าสิบเอ็ด ก็แสดงว่าครึ่งๆของระหว่างฝั่ง sell กับฝั่ง buy นะครับ แสดงว่ามีอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่าง buy กับ sell ก็แสดงว่าเป็น sideway นะฮะ แต่ถ้าเมื่อ อาร์ เอส ไอ ทะลุ ห้าสิบห้า ขึ้นไปแล้ว เอ่อ แมค ดี ก็ยืนอยู่เหนือศูนย์นะครับ ประมาณ ประมาณยืนอยู่เหนือศูนย์ เขาเรียกว่ายังเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ แมค ดี ให้ขาขึ้นนะฮะ ยังให้ขาขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ยังขัดแย้งกันอยู่นะครับ ยังไม่ไปตามด้วยกันนะฮะ แต่ถ้าเขาทะลุ หนึ่งเก้าหก แล้วยืนได้จริงๆนะครับ อาร์ เอส ไอ เขาจะขึ้นไปที่ ห้าสิบห้า เลยนะครับ แล้วก็ แมค ดี ก็จะทำโมเมนตัมขึ้นต่อนะฮะ แสดงว่าเขา confirm ว่าเขาจะขึ้นนะฮะ ตอนนี้ยังเป็น sideway นะครับ เมื่อวานนี้ก็ false break ไปนะฮะ แต่วันนี้ครับรอดูนะฮะว่าใน week นี้นะครับว่าเขาจะวิ่งไงครับ เพราะว่าวันพฤหัสมีข่าวเฟดด้วยนะฮะ ก็รอให้หลุดนะครับ รอให้หลุดกรอบไอ้ตรงนี้นะฮะ กรอบเส้นสีชมพูแถวนี้นะฮะ รอให้หลุดขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขาย่อลงมา pull back ลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุดก็จัดเลยครับผม แค่นี้แหละฮะสำหรับในการเล่น triangle ครับ pattern นะครับทางเพจนะครับ ไม่ได้เป็น price action อะไรนะครับ ก็บางทีก็ใช้นิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ price action เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็จะเล่น price pattern มากกว่านะครับ แล้วก็ถือยาวนะฮะ ถือยาวเพื่อนๆลองฝึกถือยาวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าการถือยาวหรือและการบริหารเวลา จะให้เหมาะสมกับเรานะครับ การ for เล่น forex นะฮะไม่ควรให้จะเครียดเกินไปนะฮะไม่ควรนั่งหน้าจอทุกนาทีทุกชั่วโมงนะฮะก็สไตล์ของไอสไตล์ของไอเทรดโกนะครับจะเล่นประมาณ เอช โฟร์ นะฮะวันหนึ่งก็ประมาณ หก แท่งเท่านั้นเองนะครับ ก็เราก็แค่ดูนะฮะ เอช โฟร์ นี่ก็เราจะตีแนวรับแนวต้านใหม่ประมาณวันละครั้งเท่านั้นเองนะฮะซึ่ง stop loss เราก็ไกลแน่นอนครับ แล้วก็เราไม่ต้องมาเครียดเหมือน เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า นะฮะดังนั้นนะครับก็เลือก time frame ให้เหมาะกับตัวของท่านนะครับ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีในการเทรดทองคำนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะฮะช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เยอะๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ